เด่นบนหกงวดรวดครับผมครับงวดที่ผ่านมา คำนวณได้เจ็ด แปด เก้า สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งออก เก้า ห้า หนึ่งนะครับ เข้าเลขเก้า เลขเก้าเข้าที่หลักร้อยนะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมครับตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเป็นเพียงแค่ การคำนวณตัวเลขตามสูตรเท่านั้นนะครับผมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม สูตรเราใช้หลักสิบครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหลักสิบครั้งที่สี่ บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกหนึ่งคงที่ครับผมครับ ก็คือเลขหมุน สามครั้งนะครับ เลขท้ายสามตัว ครั้งที่สามกับครั้งที่สี่นะครับเราใช้สิบหน่วยนะครับ หนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบ สิบบวกสี่เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวก เก้าเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบสี่ ผลลัพธ์คือ สี่ ห้า หกครับผมครับ รอลุ้นนะครับว่าสูตรจะเดินต่อไหมนะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมครับ เป็นเพียงเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับผมครับ ก็กราบขอบคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่ติดตามนะครับกราบขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ